ทางเส้นนี้ก็จะไปทางถ้ำนาคีนะครับ แต่เราไม่ไปเราจะ ออกนอกเส้นทางไปทางนี้ ไปอีกเส้นทางหนึ่ง
สต็อปไว้ดิ เดี๋ยวจะถ่ายนี่ สต็อปไว้ก่อน ไป
ทางเส้นนี้จะเป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมา ส่วนมากเขาจะไปถ้ำนาคี ทางนี้ไปอีกเส้นทางหนึ่ง ขึ้นมาเราเจอหัวแรกครับ คล้ายๆหัวงูอยู่เหมือนกัน
แต่ว่ามันสิบ่เรนเจอร์ไง มันสิอยู่เทิง มันสิเดินขึ้นไปนั่นคือ คนที่เป็นแล้วที่อยู่แนวใดนะ พอคนฉีดยาแล้วมันแป๊บเดียวมันก็หายไง กินยาอาทิตย์หนึ่งก็ไปตรวจแล้วก็บ่เจอ เพราะมันก็กลายพันธุ์นะ
เริ่มได้ปีน
เออ เริ่มระบาดแล้ว เริ่มหายใจหอบๆ อ้าว บ่บาดนี้
เงียบกริบแล้วเสียงหน้า เงียบกริบ
เออกับพระเจ้าเอาแท้เลย บอกเอาจะเอาเลยไอ้ นี่ เปลี่ยนกัน ยัง เอาออกไหม
บอคนโค้ดอยู่คนงู
2 เมตรโอ้2 กิโล500 เมตร
นี่ก็เหมือนงูครับเหมือนงูขดอยู่ นี่ฮะที่เป็นตัวข้างบนก็เป็นหัวงูอะไรเงี้ย
ถ่ายไปให้เมียเบิ้งบ่เนี่ย
เออพาไปอ้างลูกเราเลย อามลูกชายเราเนาะ
นี่ไงป้ามาแล้ว เป็นคู่น้ำล้างบอกเร็วปวดโต๊ะ
เอาไปดู
ป้าที่มือที่ด่าหัว
นี่อีกดังแล้วตายนะ
หูบอกแค่หูที่ด่างพร้อม
มานี่มา
มาเป็นคู่ดูเดี๋ยวนี้บอก
เพื่อนกับพายลูก
นี่ครับเหมือนปากเลยเหมือนปากงูครับดูมุมนี้
เจ้าต้องขึ้นมายืนอยู่พี่เงี้ยเนี่ยแล้วจังท่าย
8:13 นาที
ได้จากลูกอีกจะคอยบ้าน
จะนิ่งเลยจะเอ้ย จะนิ่งเลยละ
เนกเอากล้องลง
จะทำยังไง
มายังสำนีเมื่อกิน
พี่วัดยืนอยู่ตรงนั้นแหละ เออ
พี่อะไรนะ
หันหน้ามาอย่าหันดากไว้โอ้หันหน้ามา เอาเป็นอย่างนี้คือเป็นห้อยนี่
เอา ปังมุดไว้ไง
ก็น่าสีมาที่ศาลา เหมือนเทฐานไว้
นี่บอก โอ้ยทางเดินคุณไปซื้อ
ยางรถยนต์
สงสัยการลื่นมั้งเต็มเลยนี่
เออ ทางเดินไงกันลื่นเวลาฝนตก
สงสัยเขามาดับ ไฟป่ามั้งอย่างนี้ เขามาดับไฟป่า
เอาอีก2 กิโล
2 โล2 โลนี่ พอดี พอดีถ้าบ่พักก็อีก 30 นาทีถึง 2 กิโลเมตร ก็เดินมานี่ไปเรื่อยๆ
โอ้ย
ฮะ
เชื่อเจ้าดอก
เอาอีหลี
ย่างวันนี้ก็ชั่วโมงกว่าแล้ว
ได้จาก 2 กิโล
ข้างหน้ามีสิ่งกีดขวาง
ถ้าเขาบ่พักนะ ก็คือไอ้รู้
ต้นไม้ล้มขวางทางแล้วเนี่ย ใครขาสั้นข้ามระวังหน่อยเด้อ
ใส่กระจับเลยเด้อ ไปเอาอีกครึ่งชั่วโมงพอดีหัวหม้อ โอ้ อีกชั่วโมงหนึ่งคือละมิ่งเลยเบิ่งฮะ ทำมันสั้นเลยนี่ฮะ โอ้
โอ้ คือสั้นแท้นี่
โบแม่ได้ 30 นาทีนี่
ถ่ายวิดีโอใช่ไหมคะ
นี่ขึ้นอีกด้วยนี่
ไง
ดูทางชันขึ้นมาข้างบนน่ะ
หายายตูกันเด้อ
นั่งอย่างเนี้ย ถึงแล้วดิ ถึงมานั่งเทิงพี่
งามเลย
ไม้ก็มีอยู่เทิงพี่ ไปนั่งโขดหินอย่างนั้น
นั่งกับบ่ได้
บ่ได้
โยวีด ยาว
เดี๋ยวตู่หาย
แล้วนั่งอยู่
หาบ่เมื่อยแล้ว
เราไปเจอกันตรงนั้นเหรอ
<laughs>
ไหลลงไปเด้อ ทำอะไรกันอะสองคนอะ
เขากำลังต่อหินค่ะ
โอ้โห
สร้างสัญลักษณ์ว่านี่เรามา ขาวกับตัวนี้ก็ลาว
โอ้ตรงนี้วิวสวยอยู่นะ
หนึ่งสองมือแบบนี้ ซูมหลายแบบนี้
โอ้
ยัง
อะไร ตกใจ
เออ
ต้องมีที่นี่ก็ทาง
ส่วน ถ่ายอ้ายเลยเนาะ ข้างขึ้นเดี๋ยวมันติดตรงที่ตีกันเย็นเย็น
โอ้นี่เหรอที่มันเป็น
สวยค่ะ
โอ้อย่างงี้ไม่ต้องเอาน้ำขึ้นมาก็ได้
มาเกาะตรงนี้เนาะเอาขวดเปล่า
ข้างบน อยู่ตรงนั้นก็เป็นแอ่งเลยถ้าเดินข้ามตรงนั้นได้นะ
น้ำมีกล้วยไม้นะ
โอ้เย็นเย็นเย็น
ไหน
เออนะตกอ๋อไม่ใช่จันผาหรือว่า
เออ
ตายเพื่อนทีละคนเย็น
เย็นดีเด้ โหน้ำซึมไปถึงภูเขาผม้จะที่มีได้จังไหน
โอ
นักวิทยาศาสตร์เขาว่าจังไง
ไม่แต่ปกติท่านก็เอาน้ำจากบนภูเขาไหลลงไปใช้
แกเข้าใจแกพูดถึงนักวิทยาศาสตร์มันสิดันมาได้จังไหนไงอยู่ยอดภูอ่ะ
น้ำค้าง
มันจะเป็นขึ้นภูเขาไฟมันบอก ดันลาวาขึ้นมานะบอก
เอาเฮียเนกยืนอยู่ตรงนั้นเรื่องของเจ้าข้ามไปได้น่ะเห็นไหมเป็นหลุมอยู่น่ะ
เห็น
นี่ไง
เออ
หลุมง่ายหรือหลุมน้อยไง
นี่น้ำใสตาน้ำอยู่ตรงนี้
เออ
เหมือนนั้นไหม
เนี่ยน้ำมาดูสิตา
นาคาไหม เหมือนนาคาไหม
เอาหันมาค่ะหันหน้ามา
นี่น้ำใสแนวเลย
เหมือนนาคาไหม
หนึ่งสอง
เดี๋ยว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  มีน้ำใสแนวตรงนี้
อยู่บนภูอยู่บนภูเขา
นี่มันไหลมาจากข้างในเลยนะน้ำอ่ะ
มุดเข้ามีตึ้ง
ยิ้มค่ะ
อันนี้
เออ
นอนถ่ายรูปกินนะ
เออ
โอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ โหสำรวจถ้ำ
นี่ครับน้ำใสมาก ข้างในมันเป็นโพรงนะครับ
หัวอะไรวะกลมๆนะเหมือนไข่เลยเนาะ สองก้อนนะเนี่ยมีก้อนนี้ก้อนหนึ่งแล้วอยู่นั่นก้อนหนึ่งเห็นไหม
ใครได้ไม่ได้เอาไฟฉายมานะ
กลมๆนะ กลมๆมันน่าอยู่นะฟังเลย ตรงนั้นนะ
ไม่ให้ใครเอาหินเข้าไปเลี้ยงไว้เหรอ
นี่มันจะกลมๆเหมือนตัวนี้นี่
อ๋อเออ
ก้อนใหญ่นี่ไหมนะก้อนหนึ่ง เห็นไหม
อืม
ในตรงนี้จะเป็นโพรงทะลุเข้าไป นะ
ไปซูมดูดิ
ไป
เอาเพลงขึ้นมา
สอง เอาตีนตัวอีก
มันจะมีเห็นนี่แหละ
โยจังหวะเห็นอย่างวะ
มิ่งออก
เอาอันนี้ก็ได้ เอาอูไหม เอาคำก่อน
เอาทายแล้วล่ะ
หัวจะไป
เดี๋ยวนี้
มุมจะ
ระวังหัวหักเด้อ
น้ำที่เราเห็นมันจะ
มีปลาด้วยนะ มีปลาว่ายอยู่ในน้ำ นั่นหัวปลาช่อน
ถ้ามีเกล็ดเหมือนไหม
สองหัวจุ๊บกันเลยนะ
เดี๋ยวไปขึ้นทางไหนมาเดินอ้อมขึ้นบันไดทางนั้นได้เนาะ โอ้มาทางราคาใกล้กว่า
ตัวถ่วง ตัวถ่วงขึ้นที่สอง
เขาโดดบ่ขึ้น
เอ้ยไม่เอาอะไรเป็น
กราฟิกเลย อย่าไปใกล้หลาย
มาหัวหน้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอามุมนี้ก่อน หนึ่งสอง
จริงไหนตากล้องก็ว่าได้ไหม
เดี๋ยวเด้อค่ะเห็นไหม
เอา <laughs> ว่ายังมาเช้าอีกจังรูปหรอก ในการหรือว่าพัก ตั้งใส่ไหม หนึ่งสอง ถ้าเดี๋ยวศิลปะให้ โอ้เจ็บครับ ไปหนึ่ง สอง เดี๋ยวโอ้ หนึ่งสอง ถึงกองไหม เอา
มาสิ
ได้นะ
ระวังไหลลงเด้อ
บ้า เดี๋ยวบอก
ยืนงงในดง
เออเพิ่นไปดงงงเนี่ยนี่
ดอก แดง
ตรงนู้นครับเจดีที่เราจะไป
ว้าว
ยอดเจดี
ตารักชื่ออะไร
งามแท้
เอาข้างใส่ มันจะอยู่ร่อง
เนาะใบมันนี่เนาะ ชมพูน่ะ ใบด่าง
ตอนนี้จะถึงเจดี
พุ่มนี้ยังงาม
ที่เราจะไปตรงนู้นยอดเจดีตรงนู้น
อีกไม่
ประมาณ200 เมตร
สวยอ่ะ
น่าจะได้
จะพิชิตไปอีกแล้วหนึ่งภู
นั่งแบบว่า นั่งแบบมองวิวนะ หมดแล้ว
จะถึงแล้วจะถึงแล้วครับจะถึงแล้ว พอละ นะ
มาวันนี้ลูกมาขอโชค
เดินคนละทาง
โอเค
ยังไงก็ไม่เจอกันคำตอบสุดท้ายที่เจอที่เรา โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ถ่ายพื้นยัง รอลงมาถึงบอก
โอ้ยังมีบันไดขึ้นอีกเหรอ ในที่สุดก็มาถึงครับ ยอดภูลังกา ในที่สุด ขึ้นมาถึงยอดภูลังกาแล้วครับ